คลิปเก่าๆเลย ไม่รู้จะดูอะไรแล้วก็เลยมาไลฟ์คุย <sighs> ทีแรกนางจะขึ้นรถทัวร์มา แต่แป้งไม่ให้ขึ้น เพราะว่า โหนั่งรถ8 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง 5-6 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง ก็เลยบอกให้นั่งเครื่องนั่นแหละ น้องมดอายุป.5 ค่ะ 11 12 น้องไม่มาส่งแพรรี่มาส่งไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดต้องไปส่งน้องสาวข้ามประเทศไปแข่ง วอลเลย์บอล U21 ที่เม็กซิโก นะคะ นางก็เลยต้องไป ใน part ของครอบครัว เพราะว่าครอบครัวมากันหมดเลย มาเป็นรถตู้เลย นางก็เลยไม่สามารถเข้ามาส่งได้ทุกอย่าง น้องไปขึ้นที่ สุวรรณภูมิไม่ได้ขึ้นที่ดอนเมือง ซึ่งมันไกลจากคอนโดมากแล้วน้องถ้าน้องมาส่งแพรรี่ตี 4น้องต้องตื่นไปอย่างเงี้ย น้องกลัวไม่ตื่นแล้วเดี๋ยวไปส่งกีตาร์ไม่ทัน แล้วเมื่อวานช่วงเย็นก็มีทำฟันด้วย ช่องไหนเข้า YouTube ค่ะ ขึ้นเต็มเลย เข้า YouTube เลยค่ะ ขึ้นเต็มเลย สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ สวัสดี 74 คนดู สวัสดีค่ะ กดใจให้ด้วยนะ เปิดการมองเห็นกันนะคะ พี่มีพี่น้อง3 คนค่ะ แพรรี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง ถ้าแพรรี่เองเป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ แต่แพรรี่มีลูกพี่ลูกน้องค่อนข้างเยอะ พี่อันค่ะ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นไปพบทนายค่ะ ตอนเย็น ใช่ค่ะพี่เตี้ยเดี๋ยวน้องจะนอนแล้ว น้องไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวน้องจะนอนแล้ว ก็เดี๋ยว6 โมงมีนัดทนาย นางมากับใครรอบนี้ มาคนเดียวหรือมากับนิว ไม่มาคนเดียวค่ะ แต่ให้ทายว่ามากับใคร ทุกคนว่าชั่วโมงนี้นางจะให้ใครมา มาทายกัน ว่าใคร ถ้าเป็นพี่ FC พี่ FC อยากให้ใครมา นางจะมากับใครอะ นางจะมากับใคร นางจะมากับใครอะ เอาทายกันเข้ามานางจะมากับใคร ไม่บอกว่านางจะมากับใครแต่นางไม่มาคนเดียวค่ะน้องมาคนเดียวไม่ได้เพราะขากลับน้องต้องขึ้นรถทัวร์กลับต้องมีเพื่อนนั่งกลับ น้องมา2 วันค่ะศุกร์เสาร์กับวันอาทิตย์18 19กับวันอาทิตย์ ขอบคุณทุกคนที่กดใจให้นะคะกดใจให้หน่อยนะ ช่องนี้ขอแค่หัวใจคนละดวงนะคะ น้องฟิล์มใช่น้องชายฟอร์ดไหมจ๊ะพี่แป้งฟิล์มไหนอะ คนไหนอะ น้องฟิล์ม เอาตรงนะแป้งก็ยังรู้จักลูกพี่ลูกน้องฟอร์ดไม่ครบทุกคนอะตอนนี้ที่จำชื่อได้ก็มีเจ้ากีตาร์กับเจ้ามด2 คน คนอื่นเคยเจอเคยยกมือไหว้แต่จำไม่ได้ ถ้าคนสูงๆตัวใหญ่ๆใช่เจ้าฟิล์มใช่เจ้าฟิล์มเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันกับกีตาร์ ไม่ค่ะน้องไม่มีอะไรคู่ค่ะน้องมีออกงานคู่19น้องมีออกงานคู่19ค่ะ สูงมากใช่ค่ะครอบครัวเขามีแต่คนสูงๆใหญ่ๆผอมๆเจ้ามดก็หุ่นดีเจ้ามดก็น่ารัก น้องเพิ่งป.5 เองแต่น้องฉายแววความน่ารักแล้วเจ้ามดอ่ะ เมื่อเช้าก็บรรยากาศไปส่งน้องกีตาร์ก็อบอวลไปด้วยความสุข น้องฟอร์ดกลับเลยค่ะเพราะพรุ่งนี้มีเรียน พี่แพรนอนเหรอคะพี่แพรอ่านหนังสือค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ หนาวเหรอคะ เห็นห่มผ้าที่โคราชแล้วมั้งเปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ แพรรี่ไปบุรีรัมย์ไม่ไปเยี่ยมย่าเหรอคะ แม่ย่ามาหาที่งานจ้า น้องไปแล้วน้องมีงาน ไม่สามารถปลีกเวลาไปได้เลย น้องทำไปถึงวันแรกก็เย็นแล้วนะคะ วันที่สองก็มีงานเช้าเย็น วันที่สามก็แต่งหน้าบ่ายสอง นะคะ ก็คือเวลาไม่พอที่จะไปนะคะ กว่าจะตื่นกว่าจะมากว่าจะไปบ้านน้องอยู่ห่างจากเมืองประมาณ 40-50 โล ระยะเวลาไม่ได้ คุณแม่ก็เลยมาหาที่งานนะคะ ก็ได้สวัสดีถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่เรียบร้อย แม่มาหาค่ะ แม่มาหา ที่แรกว่าจะไปเหมือนกัน แต่เจ้าฟอร์ดบอกว่าไปไม่ทัน ไปบุรีรัมย์รอบนี้สนุกไหม สนุกทุกรอบค่ะ บุรีรัมย์สนุกและอบอุ่นทุกรอบ คนบุรีรัมย์น่ารัก สถานที่เที่ยวบุรีรัมย์ก็น่ารัก ครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากค่ะ ใช่ ครอบครัวน้องอบอุ่นน่ารักมาก เขาเป็นครอบครัวที่ดีมากเลยนะ เขาเรียกว่าพื้นฐานครอบครัวดีค่ะ พื้นฐานครอบครัวค่อนข้างดี ถ้ามีคนจ้างงานเราก็ไปค่ะ แต่ถ้าไม่มีใครจ้างงาน ก็น่าจะเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในแป้ง อ้อนวันดีช็อป อยู่คอนโดค่ะ อันนี้ใครเอ่ย เรียกขนาดนี้เราต้องรู้จักกันแล้วล่ะ แป้งอยู่คอนโดจ้า อยู่คอนโด อยู่คอนโด เจ้าฟอร์ดเดินทางกลับไปแล้วค่ะ แล้วน้องมาวันที่18ตอนบ่าย ปกติพี่แพรรี่ชอบอ่านหนังสือใช่ค่ะ ปกติพี่แพรรี่ชอบอ่านหนังสือใช่ค่ะ น้องสองคนถือว่าโชคดีมากๆเลยที่เจอคนรักที่ดีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แป้งไปก่อนนะทุกคนแวะมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเย็นๆมาใหม่18น้องมากับใครไม่บอกรอชม ปกติกลับบ้านที่จะเดือนไหนคะเดือนไหนว่างก็กลับค่ะว่างวันสองวันก็กลับ ว่างก็กลับค่ะ ทุกคนแค่นี้ก่อนนะจะไปหาสระผมแล้ว นอนก็จะหลับลุกไปเที่ยวยูเนียนดีกว่า3 ชั่วโมงจากไปจันทร์3 ชั่วโมง